สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ ทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตอีเวนต์ด้วยเนาะสำหรับอีเวนต์วันเด็กเล่นนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมากดรับโพนี่ประจำเดือนกัน วันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะ ก็เป็นวันที่เราสามารถกดรับโพนี่ประจำเดือนได้สำหรับสมาชิก Royal Club นะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่ขอเข้ามาเลือกน้องโพนี่ก่อนละกันเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ อ่า เขาก็จะมีให้เลือกเดือนละสามตัวอย่างที่พี่เคยบอกเนาะ ก็ ก็หนักใจทุกเดือนแหละ เอาจริงๆ เราอยากได้ทุกตัว แต่มันเลือกได้แค่เดือนละหนึ่งตัวใช่ไหม อันนี้พี่ดูมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่า เอ๊ะ จะเลือกตัวไหนดี ก็พี่ก็สรุปแล้วนะ อ่ะ พี่ขอเลือกน้องที่อยู่ตรงกลางละกันเนาะเป็นน้องโพนี่ลูกศิษย์ผู้มุ่งมั่นนะคะ เลือกไปเลยเนาะ โอเค มาแล้วค่ะ น้องมาแล้วแสดงว่ามีที่ อ่า มีที่อาศัยของน้องอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาสร้าง เดี๋ยวตามน้องไปดูซิว่าน้องอยู่บ้านหลังไหนเอ่ย อืม ยังไม่ถึงอีก อ๋อ อยู่บ้านหลังนี้ โอเค กดรับน้องเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นมินิเกมเพิ่มดาวให้น้องกันนะ ต้องเล่นไหมหรือว่าน้องมีดาวอยู่แล้ว อ้าว ฮัลโหล ไปไหนอะลูก อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นมินิเกมกล้องส่องดาวนะคะ เพื่อเพิ่มดาวให้น้องกันเนาะ โอเค ไปเล่นเลยค่ะ วันนี้พี่จะมาค่ำนิดนึงนะคะ ค่ำดึกแล้วแหละ ไม่ ไม่ค่ำละ ไม่ ไม่นิดละ ดึกแล้วนะ จะ จะสี่ทุ่ม จะห้าทุ่มแล้วนะ เพราะว่า <laughs> พี่พิมพ์งานเพิ่งเสร็จนะคะ ทุกคน ก็เลยเพิ่งมีเวลามาอัปเดตน้องๆนะคะ เพิ่งมีเวลามาทักทายน้องๆเหมือนกัน เรียบร้อยนะคะ ดาวน้องเต็มห้าดวงแล้วนะ โอเคแล้วก็ อ่าในสมุด quest นะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมสนุกแถมยังได้รางวัลมาอีกแล้วนะทุกคน อย่าลืมเข้ามากดดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เพื่อรับรางวัลนะ รางวัลก็น่าสนใจอยู่มีทั้งของตกแต่งนะคะ มีทั้งเหรียญมีทั้งเพชรนะ แล้วที่สำคัญนะก็คือมีน้องโพนี่ตัวนี้เลย ตัวสีขาวน่ารักน่ารักขนสีชมพูใส่แว่นเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะคะทุกคน อ่าส่วนอีเวนต์นะตอนนี้นะคะสำหรับอีเวนต์วันเด็กเล่นเนาะ เอาจริงๆไหมพี่ไม่ชอบ อีเวนต์ลักษณะนี้แล้วอะพอได้เล่นเปรียบเทียบกับอีเวนต์ที่ผ่านมาก็คืออีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพ พี่ว่าอีเวนต์แบบนั้น น่าจะผ่านทุก stage ได้ง่ายกว่า อย่างอีเวนต์เนี้ยมันต้องต่อสู้กับบอสนะ พี่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานในการสะสมพลังรวมตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีผู้ช่วยสามตัวอย่างเงี้ย พลังรวมอะกว่ามันจะสะสมได้มันค่อนข้างนาน อันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวของพี่นะ แต่น้องบางคนอาจจะชอบอีเวนต์ลักษณะนี้มากกว่าอีเวนต์ลักษณะที่เป็นแบบของอีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพก็ได้ พี่มองว่ามันแล้วแต่คนชอบแหละ เอาจริงๆ แต่พี่ชอบอีเวนต์ลักษณะ ของอีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพมากกว่านะคะทุกคน ก็อ่ะแล้วก็อัปเดต community หน่อยเมื่อวานเนี้ยพี่โดน bug เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะพอ เข้าเกมมาอีกครั้งหนึ่งช่วงดึกนะคะ มันก็เหมือนให้เราอ่าอัปโหลดข้อมูลอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่โดน bug แล้วแต่ว่า คะแนน community คือตกแบบฮวบฮาบมากทุกคนคือเนี่ยอยู่ที่โหลๆเลยอะเอาจริงๆ พี่ก็เลยไม่คาดหวังกับ community เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้สำหรับอีเวนต์วันเด็กเล่นนะคะ ก็เหลือเวลาอยู่ แปด วันกับอีก ยี่สิบ ยี่สิบ ชั่วโมงนะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ โอเค เดี๋ยวพี่จะขอพูดในส่วนของการสมัครสมาชิก Royal Club ของเกม My Little Pony ก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนนู้นของพี่มีน้องถามมาคนนึงว่าสมัครยังไงโอเค เดี๋ยวพี่จะบอกให้เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ทุกคนเห็นคำว่า Royal ไหมอ่าเห็นแล้วกดเข้าไปนะคะ ก็คือตรงที่พี่กด เข้ามาเพื่อรับโพนี่เมื่อกี้นี่แหละนะ พอกดเข้ามาอย่างอันเนี้ยพี่เป็นสมาชิกแล้วพี่สมัครไปแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้นะทุกคน แต่ถ้าใครที่ยังไม่สมัครนะอ่ะใครที่ยังไม่สมัคร เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมกดตรงตรงคำว่า Royal นะคะ เข้ามาตรงนี้นะ มันจะขึ้นว่าสมัครสมาชิก คือมันจะขึ้นให้เรากดได้ อันนี้พี่กดไม่ได้เพราะว่าพี่สมัครแล้ว น้องๆกดตรงนี้ไปเลย เพราะว่าของน้องๆคนไหนที่มันยังไม่อ่ายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า สมัครสมาชิก Royal Club มันจะขึ้นประมาณนี้นะอ่ะน้องๆกดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งเป็นหน้าชำระเงินขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าของน้องๆคนไหนที่ ใช้ระบบ Android นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้โทรศัพท์ของ Vivo Oppo Samsung หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบ Android อ่าก็ชำระเงินผ่าน Google Play Store นะคะ ซึ่งวิธีการชำระเงินมันชำระได้หลายช่องทางนะชำระผ่านอ่า True Money Wallet ก็ได้ชำระผ่าน เอ ไอ เอส ก็ได้นะคะชำระผ่านบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ได้ชำระผ่านอ่าเบอร์โทรศัพท์ เอ ไอ เอส ก็ได้อ่ะอย่างการชำระผ่าน เอ ไอ เอส นะ มันจะทำได้อยู่สองแบบคือหนึ่ง ถ้าเราใช้ อ่า ถ้าน้องๆใช้ซิมใช้เบอร์ เอ ไอ เอส เป็นแบบเติมเงินนะคะ ถ้าใช้เป็นแบบเติมเงินน้องๆสามารถเติมเงินเข้าไปในเบอร์น้องๆก่อน อ่าค่าสมัครสมาชิก Royal Club มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน คือมันต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ ไม่ใช่ว่าสมัครครั้งเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทจบเลยไม่ต้องจ่ายอีกไม่ใช่นะ น้องๆบางคนอาจจะเข้าใจแบบนั้นว่า สมัครครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวจบไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยเราต้องจ่ายทุกเดือน แต่มันสามารถยกเลิกได้นะ ทุกคนสามารถยกเลิกได้นะคะอ่ะเดี๋ยวอ่าถ้าใครสงสัยว่ายกเลิกยังไง เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูในคลิปถัดไปละกันเนาะ อันนี้พี่ขอพูดในถึงส่วนของการสมัครก่อนนะคะอ่าพอน้องๆสมัครใช่ไหม กดเข้าไปตามที่พี่บอกเนาะ กดสมัครสมาชิกปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าให้ชำระเงิน อ่ะ พี่พูดถึงถ้าน้องๆเลือกชำระผ่านบริการของ เอ ไอ เอส นะคะ มันจะเลือกได้สองแบบ คือถ้าใครใช้แบบมือถือแบบเติมเงินธรรมดานะคะ ก็ให้เติมเงินเข้าไปในเบอร์ก่อน ปกติเหมือนเราจะเติมเอาไว้โทรหรือเติมเอาไว้ ซื้อเน็ตอะไรแบบนี้นะ สมมติ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท น้องๆก็เติมไปเลยสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างนี้นะคะ แล้วพอเลือก หักเงินผ่านเบอร์ เอ ไอ เอส เขาก็จะให้เราใส่เบอร์ เอ ไอ เอส ของเราไป น้องๆก็ใส่เบอร์ที่น้องๆเติมเงินเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะหักเงินจาก เบอร์นั้นโดยอัตโนมัติ อันนี้ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งสำหรับหักเงินผ่านระบบของ เอ ไอ เอส นะคะ ของ เอ ไอ เอส นะคะ อ่ะ โอเค ต่อมาอย่างที่สอง ถ้าใครที่ใช้ A เอ ไอ เอส เป็นแบบรายเดือนอยู่แล้ว ก็คือเป็นลูกค้ารายเดือนของ เอ ไอ เอส นะคะทุกคน อย่างของพี่อ่ะใช้ใช้ เอ ไอ เอส รายเดือนอยู่แล้ว เขาจะมีวงเงินในการซื้อสินค้าและบริการผ่าน Google Pay ผ่าน อ่า ผ่าน Google Play Store ผ่าน App Store อะไรแบบนี้นะ แล้วเขาจะเรียกเก็บเงินภายหลัง มาอ่าเขาจะเรียกเก็บเงินค่าบริการซื้อซื้อสินค้าและบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เรียกเก็บภายหลัง เขาจะเรียกเก็บมากับบิลแจ้งค่าใช้จ่ายก็คือบิลแจ้งแจ้งยอดใช้จ่ายต่างๆของ เอ ไอ เอส รายเดือน ก็คืออ่าอย่างเช่นพี่ใช้อินเทอร์เน็ตอ่า อินเทอร์เน็ตรายเดือนของพี่พี่ใช้เดือนหนึ่งก็คือเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเดือนนี้ มันหักค่าสมาชิก Royal Club ในเกม My Little Pony ของพี่ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทปุ๊บ ยอด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ย มันก็จะไปเด้งที่บิลเรียกเก็บ รายเดือนของ เอ ไอ เอส ในเดือนถัดไปประมาณนี้นะคะทุกคน หรือว่าใครที่ไม่อยากจ่ายผ่านเบอร์ เอ ไอ เอส ก็จ่ายผ่าน True Money Wallet ก็ได้ หรือว่าบัตรเครดิต บัตรเดบิตก็ได้ เราก็เพิ่ม บัตรเข้าไป มันสามารถ add ได้นะน้องๆ ลองลองไปดูนะคะ ใน Google Play Store นะ เข้าไปแล้วก็กดเลือกวิธีชำระเงิน แล้วก็เพิ่มวิธีชำระเงินนะคะทุกคน โอเค แล้วก็อ้าวแบตพี่จะหมดละ แล้วก็ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์ iPhone นะคะ ซึ่งเป็นระบบ iOS นะ น้องๆก็จะซื้อผ่านอ่า App Store นะคะทุกคน ซึ่งการชำระเงินก็ไม่ต่างกันเลยนะ App Store เนี่ยสามารถชำระได้ผ่านบัตรเครดิตก็ได้ บัตรเดบิตก็ได้ หรือว่าชำระชำระผ่าน True Money Wallet ก็ได้นะคะ พี่อุ๋มมี iPhone อยู่เหมือนกันเครื่องนึงก็โหลดโหลดมาเล่นหลายเกมอยู่รวมถึงเกม My Little Pony ด้วยนะ ก็เวลาที่จะซื้ออะไรในเกมต่างๆ พี่อุ๋มก็จ่ายเงิน ผ่าน App Store เหมือนกัน แต่ว่าเลือกวิธีการชำระเงินผ่าน True Money Wallet ง่ายดี เราก็เติมเงินเข้า True Money Wallet ก่อนนะคะทุกคน สมมติน้องๆจะซื้อไอเทมในเกม หรือจะเติม จะซื้อจะสมัครสมาชิก Royal Club หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท น้องๆก็เติมเงินเข้าไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พอน้องๆเลือกชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะคะ เขาก็จะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราแค่นั้นเอง แล้วก็กดชำระเงินได้เลย มันก็จะหักเงินอัตโนมัติทันทีนะคะทุกคน ส่วนในเรื่องของการยกเลิกบางคนอาจจะมองว่า โห ถ้าต้องจ่ายทุกเดือนแบบจ่ายไม่ไหวยกเลิกดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ มันจริงๆมันยกเลิกได้ อย่างพี่อาจจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้ Android ตลอดในการเล่นเกมอะไรต่างๆนานาที่พี่จะต้องซื้อจะต้องเปย์อย่างเงี้ย ถ้าเราจะยกเลิกเราก็เข้าไปใน Google Play Store เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปตรงมันจะมันจะเรียกว่าอะไรวะ อ่า ประวัติการซื้อหรือว่าประวัติการสมัครสมาชิกอะไรแบบนี้เราก็เราก็กดเข้าไป แล้วมันก็จะมีให้เราขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่าเราเคยซื้อแอปอะไรไปบ้าง ซื้อเกมหรือว่าสมัครอะไรไปบ้างผ่านแอปต่างๆ อย่างเงี้ย เราสามารถกดยกเลิกได้ตลอดเวลานะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลว่าอ่ามันมันจะต้องจ่ายไปตลอดอย่างน้องบางคนแบบโอเคจ่ายไม่ไหวแล้ว ถ้าต้องจ่ายทุกเดือนยกเลิกได้ตลอดเวลา แล้วก็กลับไปสมัครได้ใหม่ตลอดเวลานะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นการสมัครสมาชิก Royal Club แบบคร่าวๆนะคะ ทุกคนนะ คือถ้าใครยังฟังพี่อธิบายแล้วงงนะ คอมเมนต์บอกพี่ได้ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอ่าชี้แจงให้ดูว่าอ่าวิธีการชำระเงิน อย่างเงี้ยวิธีการชำระเงินบน บน Android หรือบน iOS ต้องทำยังไง ต้องเพิ่มช่องทางการชำระเงินยังไง แล้วก็วิธีการยกเลิกต้องทำยังไง เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆอ่าฟังพี่พูดในคลิปนี้ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกพี่ได้ เดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้เนาะ แต่น้องๆเคยเห็นใช่ไหมในบางคลิปที่พี่มีเปย์มีซื้อไอเทมบางอย่าง มีซื้อตัวละครบางตัว อย่างของพี่อ่ะ พี่จะตั้งอัตโนมัติอยู่แล้วคือหักผ่าน เอ ไอ เอส รอให้เรียกเก็บทีเดียวพร้อมกัน ทุกๆสิ้นเดือนอย่างเงี้ยนะ อ่า พอพี่กดกดซื้อปุ๊บอ่ะอย่างสมมุติพี่จะซื้อตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ให้ดูเลย สมมุติพี่กดซื้อเข้าไปแบบนี้เนาะ อ่ะ มันก็จะเชื่อมต่อระบบ Google Pay ที่เราเชื่อมต่อไว้ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าพี่กดซื้อในคลิกเดียวพี่ อันนี้พี่ไม่ได้ซื้อนะ พี่ทำให้ดู แต่ว่าพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไง ถ้าพี่จะกดซื้อปุ๊บ พี่ต้องกดไอ้แถบสีเขียวเนี่ย ซื้อในคลิกเดียว พอกดปุ๊บ ก็มันมีสองแบบ คือเขาจะให้เราใส่รหัสที่เราเคยตั้งไว้กับสแกนลายนิ้วมือ แต่ว่าของพี่จะสแกนลายนิ้วมือเอา เนี่ยเห็นไหม อย่างอันนี้ก็คือ GPay พี่เลือกแล้วว่าให้จ่ายผ่าน เอ ไอ เอส นะคะ น้องๆสามารถกดดูได้เลยว่า เนี่ย เนี่ยมันอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นแบบนี้จ่ายผ่าน เอ ไอ เอส ก็ได้ จ่ายผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต ที่เป็นบัตร Mastercard ก็ได้ บัตร Visa ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือจ่ายผ่าน AirPay หรือว่า ShopeePay ก็ได้ AirPay ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ShopeePay นะคะ จ่ายผ่าน ShopeePay ก็ได้ หรือว่าจ่ายผ่าน True Money Wallet ก็ได้ เห็นไหม อย่างที่พี่บอกนะ นี่แหละประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ เนี่ย มันง่ายมาก เอาจริงๆมันง่ายมาก แต่นี่พี่ยังไม่ซื้อออกไปก่อนนะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่ใช้ iPhone ก็ไม่ต่างกันนะ น้องๆ คล้ายๆกันการชำระเงินนะ โอเค วันนี้พี่มาอัปเดตให้สำหรับการสมัครสมาชิก Royal Club แล้วก็มากดรับโพนี่ประจำเดือนของของเรากันนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ พี่เห็นแวบๆแล้วว่ามี เจ็ดสิบสี่ ข้อความ เดี๋ยวพี่เข้าไปกดรับหัวใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณกล่องของขวัญมาทิ้งให้พี่อีกแล้ว นับดูแล้วประมาณ สิบสอง กล่องนะคะ เดี๋ยวพี่ขอกดรับก่อน สำหรับน้องๆ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากแอด ไอ ดี เกมอุ่มมานะคะ สามารถแอดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวอุ่มแปะ ไอ ดี เกมไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกแอดมา อยากให้อุ่มแอดไปก็ได้ ก็คอมเมนต์ ไอ ดี เกม My Little Pony ของตัวเองไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อุ่มจะแอดกลับไปให้ไวที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวรับหัวใจเสร็จขอปิดคลิปแล้วนะน้องๆ พี่จะไปทำงานต่อนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม My Little Pony นะคะ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ ถ้ารู้คำตอบก็จะตอบคำถามให้ในทันทีในคลิปถัดๆไปเนาะ แต่ว่าบางคำถามที่อาจจะยังหาคำตอบให้ไม่ได้ ก็จะพยายามหาคำตอบให้นะคะ วันนี้ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย